รอบนี้การจะไป Hongkong ไปทั้งหมด 4 วันแผนหลักๆก็คือจะมีไปกินเป็นส่วนใหญ่เลยกินแล้วก็เที่ยว อืม อืม การกำลังจะเดินขึ้น Victoria Peak จริงๆมันมี tram นะแต่ว่าเรา healthy เราก็จะเดินขึ้น อุ้ย ลมแรงมาก เป็น 4 วันที่สนุกมาก เน้นเป็นกินเนาะ Trip นี้ Hi Good morning ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sk หมอฟันหาทำอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่สนามบินดอนเมือง เย้ จะไปเที่ยวกันอีกแล้วรอบนี้การจะไป Hongkong ไปทั้งหมด 4 วันแผนหลักๆก็คือจะมีไปกินเป็นส่วนใหญ่เลยกินแล้วก็เที่ยว ก็เป็นครั้งแรกที่ไป Hongkong นะครับ ก็ตื่นเต้นอยู่นะ อยากรู้ว่าประเทศเขาจะมีอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าไปดู ไปถ่ายรูปใช้แล้วก็ขนเสื้อผ้าไปเยอะมากเหมือนเดิม <laughs> วันนี้รอบนี้บินกับ Air Asia นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Miracle Lounge มากินข้าวก่อน ก็ flight นี้เป็น flight เช้านะครับ บินตอน 10 โมง boarding ตอน 9 โมง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงกว่าแล้ว เย้ ถึงแล้วครับ ทำไมฝนตก คือตอนนี้ก็กำลังจะไปที่โรงแรมนะครับ เราพักที่ True McDonald Hotel อยู่ย่าน Mid Level ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งแท็กซี่ เรามาดูอากาศกันดีกว่า ว้าว 18 องศา แล้วก็ฝนตกด้วย แท็กซี่มาแล้ว โอเค Thank you โอเคครับ ก็ตอนนี้กำลังจะไปที่โรงแรม ก็จะอยู่ห่างจากสนามบินประมาณครึ่งชั่วโมง ฝนตกตลอดเลย Uber มี ที่ชาร์จให้ชาร์จมือถือด้วย ตรงนี้เรียกว่า Two McDonald Road อยู่ย่าน Mid Level เป็นย่านอะไรนะ ย่านคนรวย <laughs> พี่เคนบอกว่าเป็นย่านคนรวยอยู่กัน โอเค ห้องเราอยู่ชั้น 13 นะครับ โอเค room tour นะครับ อันนี้ห้องน้ำ มี conditioner แชมพู มีครัวให้ด้วยโอ้ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเตียง queen size นะครับ แล้วก็วิวเป็นวิว city view เห็นเมืองหมดเลย สวยมาก ว้าว เดี๋ยวก็จะนอนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งอาจจะออกไปหาอะไรทาน แล้วก็ได้เครดิต 600 เหรียญจากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ได้ทุกอย่างที่ห้องอาหารนะครับ ที่โรงแรมจะมีห้องอาหาร 1 ห้องอยู่ชั้น 8 ตรงล็อบบี้เลย ก็จะทาน breakfast ที่นั่น เขาบอกว่ามี breakfast lunch dinner เลย เดี๋ยวต้องไปดูว่ามีอะไรบ้าง เมนูอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เย็นนี้มี reservation dinner ที่ร้านคาโบนเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ พี่เคนจองให้ โอเคครับ พักผ่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาอะไรกินที่ IFC Mall เป็นห้างอยู่ใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไปนะ โอเค
วางมา
ผิดชั้น โอเค ขึ้นแท็กซี่กัน มาถึงที่ห้างแล้วนะครับ เย้ ว่าจะไปหาอะไรกินแต่ไม่อยากกินเยอะมาก เพราะว่าตอนเย็นมีไปกินดินเนอร์ที่คาโบ ก็จะหาอะไรเบาๆ อะไรเบาๆ เท่ากับไก่ทอด โอเค สรุปก็ได้มาเลือกได้เป็นร้าน Tasty Congee and Noodle Wonton Shop นะครับ อยู่ที่ชั้น 3 IFC Mall เมนูที่จะสั่งก็คือโอ้ใช่ไหม ของโปรดพี่เคน
เดี๋ยวดูก่อนมีนี่ด้วย
นี่ มีอาหารจีนก็จะเป็นข้าวผัดโจ๊กบะหมี่ แต่เมนูแนะนำน่าจะเป็นอันนี้ เราน่าจะสั่งอันนี้ จานแรกนะครับ เป็นโจ๊กเนื้อรวม แล้วก็เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวน้ำเขามี2ไซส์นะ เป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ที่เราสั่งเป็นไซส์ใหญ่ ต่างกันก็คือมีกุ้ง6ตัว อ๋อ เกี๊ยวไม่ใช่กุ้ง ถ้าไซส์เล็กจะมีเกี๊ยว4ชิ้น ไซส์ใหญ่จะมีเกี๊ยว6ชิ้นนะครับ ทุกคนเส้นเขาเป็นเส้นแบบเล็กๆ น่าจะกรอบ น่าจะแบบนุ่มหนึบๆ เดี๋ยวลอง เกี๊ยวตัวใหญ่มาก เกี๊ยวกุ้งนุ่มมาก feel เหมือนเกี๊ยวกุ้ง SMP แต่ว่าสดกว่า อร่อย กินตอนแบบอากาศหนาวๆคือฟินมาก ดูควันสิ นี่นะครับ นี่มีแมงกะพรุน แมงกะพรุนหมึกกรอบ แล้วก็เนื้อ ต่างๆ อิ่มแล้ว อร่อยแค่ไหนก็คือหมดเกลี้ยงนะฮะ
อิ่มกำลังดี
อิ่ม โอเค เมื่อกี้ก็กลับมาที่ห้องนะ มาพักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย เพื่อที่จะไปทานอาหารนะครับ ดินเนอร์ที่ร้านคาโบน เป็น Italian Restaurant เป็นร้านที่ค่อนข้างดังเนาะ อาจจะเห็นแบบใน IG มีดาราเซเลบหลายๆคนมากิน อันนี้เหมือนจะมีสาขาที่อเมริกาด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นสาขาที่อยู่ใน asia นะครับ ก็จะอยู่ที่ Hongkong เมนูที่เขาค่อนข้างดังก็จะเป็น Linguine Vongole Spicy Rigatoni Vodka Chicken Scarpariello แล้วก็ Caesar Salad เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกทีนะว่าจะสั่งอะไรกัน เจอกันที่ร้านครับ โอเค ร้านอาหารมันอยู่ห่างจากที่เราพักประมาณเดินได้นะครับ ประมาณ 11 นาที นี่อากาศหนาวมากประมาณ 14-15 องศา ไม่เหนื่อยเนาะเพราะอากาศเย็น
ก็มันเดินลงเขาด้วย มันจะเหนื่อยได้ยังไง
<laughs> โอเค ขากลับไม่เดินเนาะ ถึงแล้วร้านอยู่ชั้น 9 นะครับ คาโบ ชั้น 9 นะครับ ให้ Thank you. Wow, Caesar salad. เย้ Spicy rigatoni จานที่ 2 นะครับ เย้ <laughs> ดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's try. อร่อยมาก เส้นก็คือหนึบ ซอสอร่อยมากจริง แล้วก็จานสุดท้ายนะครับ เป็นเหมือนไก่ บด แล้วก็เป็นก้อน อร่อย โอเคก็คือเมื่อกี้เรา ทานของคาวเสร็จแล้วก็เลยขอเมนูขนมหวานนะครับ แล้วเขาก็เลื่อนถาดนี้มา เลื่อนมาให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็คือมีช็อกโกแลตเค้ก เลมอนชีสเค้กนะครับ แล้วก็ แครอทเค้ก แล้วเราก็เลือกเป็นช็อกโกแลตเค้กไป แต่ชอบการที่ เข็นมาทางรถเลยว่ามีอะไรเลือกบ้าง <laughs> อันนี้เขาบอกว่าเป็น digestive drink
Limoncello.
Limoncello ก็คือแรงมาก <laughs> ข้างในเป็นวอดก้าใช่วอดก้ากับเลมอน
Also, oh, sugar.
<laughs> Okay, let me try it again. ทุกคน ยังไม่หมดล่าสุดมีเตกิล่ามาให้หลังทาง หนึ่งช็อตหนึ่งแก้ว ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว มึนมาก เพราะว่า digestive drink ก็คือยังไม่หมด คุณสมบัติเขาบอกว่าจะช่วยให้อาหารย่อยได้นะครับ ย่อยเร็วย่อยจนหมดเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว กลับมาถึงที่พักแล้ว เย้ ก็วันนี้ไป ดินเนอร์ที่คาโบนะครับ พี่เคนบอกว่ามันมีแค่ 5 ที่ในโลก อาหารอร่อยมาก โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวอาบน้ำนอนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ว่าจะไปเขาลูน ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาด เจอกัน บ๊ายบาย Hi Good morning ค่ะโอเคตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นแท็กซี่ จะขึ้นแท็กซี่ไปไหนนะ <laughs> ไปเกาลูนจะไปดูว่าฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง plan ก็คือว่าจะไปห้าง K11 Museum นะครับ แล้วก็ อาจจะไปดู museum แล้วก็ port นิดหน่อย Harbor Victoria Harbor วันนี้มีแดดนะ อากาศก็เลยอุ่นนิดนึง โอเค ก็ตรงข้ามโรงแรมนะครับ มีสวน Hongkong Zoological and Biological Garden พี่เคนอยากมาดูต้นไม้ใช่ไหม <laughs> เป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ อ๋อ this one greenhouse ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวโอเค กล้วยไม้สวยมาก It's a heart shape เป็นรูปหัวใจ กล้วยไม้ต้นใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นโซนนก ฟลามิงโก สีแดงมาก ตัวใหญ่มาก ว้าว Hi Hi What's your favorite animal? ชอบอะไรมากที่สุด
Snakes or black or bat
Snake เหรอ
หรือไม่ก็ bat
อืมทำไม
ไม่ก็คู
<laughs> Maybe you have to explain. ทำไม เพราะว่ามัน sleep upside down
No, the wings look like a mythical creature.
อ่า อืม ว้าว ท้องฟ้าสวยมาก โอเค ตอนนี้กำลังเดินไปที่ท่าเรือ เพราะว่าเราจะนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปฝั่งเกาลูนนะครับ โอเคครับ เจอท่าเรือแล้ว อยู่ที่ท่าเรือ Pier 7 ท่าเรือที่ 7 Star Ferry นะครับ ข้ามไปชิมซาชุย
Life goes so fast, I've been living so slow. Let's just leave, do whatever we want to. I don't want no regret, no rainy days.
นี่นะครับ เราก็กำลังจะไป K11 asia เป็นห้างใหม่ โอเค ทุกคนเราได้แล้วเป็นร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านเลียวโคเชชงชิงนูโดไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม เป็นร้านนี้ โอเค แล้วก็เมนูที่เราสั่งจะเป็นอันนี้ เป็นบะหมี่มาล่าใส่เนื้อทุกอย่าง เมนูเขาก็มีเยอะมากเลยหลายอย่าง ได้แล้วเป็นหม่าล่านะครับ แล้วก็ใส่เนื้อทุกอย่าง นี่ส่วนนี้เป็นอะไรเนื้อ กับบะหมี่ถั่ว นี่เส้น อืม อร่อยมากหม่าล่านะทุกคนจานนี้78เหรียญ Hongkong ก็ประมาณเกือบ400 บาท แต่ว่าเนื้อเยอะมาก อร่อย
Don't want no regret, no rainy days.
โอเค เลิกถ่ายไปตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่ายม <laughs> เมื่อกี้ก็ไปมากลับมาพักผ่อนที่โรงแรมนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวเย็น ที่โรงแรมกันมีอาหารเยอะมากเลย มีอาหารจีน Western เดี๋ยวลองไปดูว่าอะไรน่ากิน โอเคไปกินข้าวกัน เย้ โจ๊กเหรอ เริ่มด้วยค็อกเทลนะฮะ มันคือ Tom Collins อาหารมาแล้ว เราสั่งเป็น Hongkong style baked fried rice with pork ข้าวผัดหมู ทอด Hongkong แล้วก็อันนี้คือ
Singaporean noodles.
ผัดหมี่สิงคโปร์เดี๋ยวมาลองกินว่าจะเป็นยังไง เหมือนกินพิซซ่าราดข้าว มีหมู มีชีส มีซอสมะเขือเทศ มีมะเขือเทศ มีมันฝรั่งด้วย หรือว่าสับปะรด มีสับปะรด ผัดหมี่สิงคโปร์ครับ อร่อย
เหมือนกันไหม
มาก อันนี้จานละประมาณ170เหรียญ Hongkong นะครับ เงินไทยก็ประมาณ500-600 บาท แต่ว่าให้เยอะมาก Good morning วันที่3การกำลังจะเดินขึ้น Victoria Peak จริงๆมันมี tram นะ แต่ว่าเรา healthy เราก็จะเดินขึ้น เพื่อที่จะได้ดูวิวด้วย น่าจะประมาณ 4-5 กิโล อันนี้คือลงเขาใช่ไหม ลงเขา100 เมตร เราต้องไปอีก2 โล อุ้ย <laughs> จะรอดไหม อีกครึ่งชั่วโมงจะถึง The Peak แล้ว นี่ เดินมาครึ่งทางแล้ว อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำดีมาก แวะเข้าได้สำหรับใครที่จะเดินมา ไปต่อ โอเค ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วขึ้นมาดู เพื่อที่จะไปข้างบนเป็นจุดชมวิว 360 องศา เป็น Sky Terrace จะขึ้นไปดูว่าเป็นยังไง ลมแรงมาก ว้าว แต่ว่าวิวสวยมาก โอเค เราลงมาจาก terrace แล้ว ก็คือไม่กลัวความสูงแต่ว่าลมแรงมาก กลัวจะปลิว <laughs> กลัวลมมากกว่า โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน นี่ก็เป็นห้างอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรา โอเค ก็ได้มากินที่ร้าน McNoodle นะครับ สั่งเป็นเซต for two มีคะน้า Hongkong เย่แล้วก็ เกี๊ยว เกี๊ยวน้ำ คะน้า Hongkong มาแล้วบะหมี่ สองถ้วย แล้วก็มีเกี๊ยวนะครับ แล้วก็มีคะน้า Hongkong ทั้งหมดอันนี้200เหรียญ คุ้มนะ นี่ ชอบบะหมี่แบบนี้ อร่อย กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมาก ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะนั่งแทรมนะลงไป เดินลงไม่ไหวแล้วจ็อกกิ้ง ลมยังแรงอยู่ เป็นผู้ประสบภัย Yes โอเค ซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว เที่ยวเดียวราคา 62 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวรอ รถ
มาลงมา
เหมือนนั่งรถไฟเหาะดิสนีย์แลนด์ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านเคนเนดีเออไม่ใช่ <laughs> อยู่ที่ร้านอาราบิก้านะครับ สาขาเคนเนดีพาร์ค คนเยอะมาก แล้วรูปหัวใจด้วย น่ากินมาก
อร่อย
อร่อย อยู่ริมทะเลเลย มากินอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Trusty Congee King นะครับ สาขาวันชัย ก็เป็นร้านโจ๊ก มีโจ๊ก ในเมนูก็จะมีโจ๊กหลายอย่างเลย โจ๊ก โจ๊กอะไรบ้าง โจ๊กไก่ โจ๊กปลา ใช่ ก็สั่งเป็นโจ๊กไก่ แล้วก็พี่เคนสั่งเกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยว แล้วก็มีเกี๊ยวน้ำด้วย ได้มิชลินไกด์ตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปีนี้ นี่ บรรยากาศ Hi คนเยอะมาก ตอนที่มายังไม่มีคนต่อคิว ตอนนี้มีคนต่อคิวมาก เอสั่งน้ำเป็นน้ำเต้าหู้ Cheers
ตอนเด็ก
เหมือนกินตอนเด็กๆเย้ ผัดหมี่ แล้วก็อันนี้เกี๊ยวกุ้งน้ำนะครับ น่ากินมาก
หมด
เส้นมันมีความหนึบ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อร่อย ให้ดูนะทุกคนมันคือเกี๊ยวกุ้ง ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ คือกุ้งมันสดมากแบบยังมีกลิ่นกุ้งอยู่ในเกี๊ยว กุ้งเด้งมาก โจ๊กไก่ เย้โจ๊กไก่กับกุ้ง น่ากินมาก ร้อน กัดเอา โอเค เก่งมาก ทุกคนอันนี้คือไก่ที่อยู่ในโจ๊กก็เหมือนเป็นไก่ที่อยู่ในข้าวมันไก่ อร่อย คือหมดเลย ฟิน กินเสร็จแล้วเมื่อกี้แค่270เหรียญนะทุกคนถูกมาก
ถูกมาก
ถูกกว่า drink ที่บาร์เมื่อวาน <laughs> แล้วก็อร่อยมาก แนะนำต้องมาร้านนี้ ชื่อร้านอะไรนะ
Crusty
Trusty Congee King อยู่ที่วันชัยนะครับ โอเค หลังจากเดินหาร้านขนมหวานมาหลายร้านมาก ก็มาอยู่ที่ร้านชิงชิง Dessert ก็เป็นร้านขนมหวานนะ เราสั่งเฉาก๊วย แล้วก็เฉาก๊วยในน้ำแข็งใสรสชาไทย พี่เคนสั่งเป็น
Mango pudding
mango pudding
สาคู
มาแล้วพุดดิ้งมะม่วง สาคูด้วย น่ากิน แล้วก็พุดดิ้งมะม่วง พุดดิ้งอร่อยมาก มันนุ่ม ไม่หวานมาก ของเรามาแล้ว น้ำแข็งใสชาไทยแล้วก็เฉาก๊วยนะ เฉาก๊วย อร่อย วันสุดท้ายแล้ว กำลังจะเดินไปเซ็นทรัลนะครับ ไปหา อะไร
นำ
กิน โอเค เดินนำ <laughs> ก็จะเดินไปเซ็นทรัลนะ เป็นย่านที่มีของขายนะครับ แล้วก็ เผื่อซื้อของฝากกลับไปฝากเพื่อนๆ แล้วก็ที่บ้าน เมนูนะครับ โอ้ หมูแดง โอเคทุกคนเราสั่งเป็นข้าวหน้าเป็ดย่างกับข้าวหน้าหมูแดงนะครับหมูแดงอร่อยมากดูความจุยซี่ อร่อยมาก โอเคทุกคนก็เมื่อกี้มากินจอยยิง roasted meat บรรยากาศ ก็คืออร่อยมากหมูแดงคือฉ่ำมากแล้วก็เขาได้มิชลินไกด์ปี 2016 นะจริงๆเมนูเยอะมากนะมีหลายอย่างแต่ว่าเราสั่งเป็นข้าวหมูแดงแบบนี้กับเป็ดย่างแล้วก็สั่งหมูแดงแยกอีกจานหนึ่งหมด ทุกอย่างราคาประมาณนี้ไม่แรงมาก จะให้ดูบรรยากาศ มิชลินไกด์ด้วย อยู่ย่านวันชัยนะครับถ้าใครมาต้อง แวะมาห้ามพลาดโอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับกำลังจะกลับกรุงเทพแล้วเย้ ไม่เย่จริงๆอยากอยู่ต่อแต่ก็เป็น4วันที่สนุกมากเน้นเป็นกินเนาะ Trip นี้โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นะครับเจอกันครั้งหน้าว่าจะพาไปไหนอีกนะ บ๊ายบาย